เคยสงสัยไหมทำไมต้อง FORTUNER นะ FORTUNER เนี่ยรถยอดฮิตเลยนะ ขายดิบขายดีไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ หรือตัวนี้ที่เป็นรถ used แล้วที่ Exclusive Motor เรามีให้เลือกครบทุกสีทุกรุ่น ทุกเครื่องยนต์นะขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อมีให้หมด สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motor อีกครั้งนะ วันนี้ ผมมี เจ้าตลาดมาอีกคันหนึ่งนะครับ ต้องบอกกันเลยนะ Toyota FORTUNER นะ คือรถที่เรียกว่ารถในฝันของคนหลายคนเลย และที่ Exclusive Motor เนี่ยเรามีรถ Toyota FORTUNER มาให้แทบจะเรียกว่าทุกรุ่นนะ ทุกเครื่องยนต์ ทุกสีนะ วันนี้เนี่ยคัดตัวเด็ดมาคันหนึ่งนะตอนนี้เด็ดจริง เพราะคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ Toyota FORTUNER ตัว 2.8 ตัว V Sigma 4 นะ Sigma 4 นี่คือตัวที่คนหาเยอะทำไมต้องเป็น Sigma 4 สวยจัดเข้ามาดูนี่ก่อนเลยเนี่ย Sigma 4 นี่ ให้ดูข้างในก่อนเลย เฮ้ยไม่มาทางนี้มาทางนี้มานี้เลยมาทางนี้เลย เนี่ย Sigma 4 จะเห็นเลยข้างในเบาะเขาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ สวยกริบเลยเนี่ยเป็นสีส้มนะรุ่นอื่นไม่มีนะ Sigma 4 ช่วงปี 2015 ถึง 2019 ก็จะเป็นนี่แหละเบาะแบบนี้ คนหาเยอะเพราะเบาะนี่เขาเรียกว่าสีส้มชามัว สวยกริบ แล้วตัวนี้สวยจริงนะรถปี 2018 นะครับ จด 2018 ด้วยนะ ก็ตีไปรถประมาณ 4 ปีเศษกับ 5 ปี แต่รถสภาพ สวยกริบกริบเลยนะ ตัวนี้นอกจากเบาะที่เห็นนะนี่ตัวนี้คือขับเคลื่อน4ล้อที่เราจะดูได้จากฝาท้ายนะ ดูตรงนี้นะฝาท้ายก็จะมีโลโก้ Sigma 4 อยู่ อันนี้หลายคนเอาไปติดเล่นเองนะบอก แต่นี่ของจริงนะของปลอมมีเยอะไปซื้อสติกเกอร์ติดเอง แต่ตัวนี้ของจริงนะ แล้วเครื่องก็ต้องเป็นตัวนี้นะ เครื่อง 2.8 ตัวนี้เครื่องรหัสตัวท็อปนะ แล้วก็ ออปชั่นตัวท็อปจริงนะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้สวยแค่ไหนนะ ดูโครงสร้างด้านหน้าก่อนเลย นี่ รถสวยนะ เครื่องโอ้กริบเลย จะบอกเลยว่ากริบเลยนะ นี่น็อตเนิร์ดไม่มีรอยไขเลยนะครับ sealer เดิมหมดนะ รถสวยจริงนะ นี่ sealer สภาพดีเลยยังนิ่มอยู่เลยนะครับ แล้วก็คานเคิร์นนี่เดิมหมดนะครับ นี่คานเดิมนะผนังเดิมนะครับ รถเพจ 2018 เดือนเมนะรถจดทะเบียนเดือน June เลย คือผลิตเดือนพฤษภา แล้วก็จดทะเบียนเดือนมิถุนาเลยนะรถคันนี้ไม่มีลากจดแน่นอน สภาพกริบนะฮะ เมื่อกี้เราดูข้างในดูฝาหน้าแล้วไปดูฝาท้ายด้วย ฝาท้ายสวยไหม ตัวนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ นี่ อย่างเท่นะนี่รถหรูแท้ๆนะนี่ดู น็อตเนิร์ดไม่มีรอย โดนขัดเลยนะรถสวยกริบเลยนะฮะ นี่ผนังตัวเนี่ยผนังด้านหลังเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยจุดสปอตนี่นะเดิมหมดนะรถสวยนะผนังเดิมหมดนะครับรถสวยกริบเลยนะ แล้วต้องดูด้านท้ายด้วยรถกลุ่มนี้เนี่ยต้องดูด้านล่าง PPV เนี่ยนะฮะนี่ให้ดู ดิ ยางอะไร เต็มจริงนะสมบูรณ์มากแล้วก็นี่ข้างล่างช่วงล่าง เนาะไม่มีลุยอ่ะเรียกว่ารถไม่มีลุยอ่ะรถใช้ในเมืองนั้น ตัวนี้เนี่ยที่บอกก็คือรถก็วิ่งน้อยด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าวิ่งน้อยแค่ไหน แล้วนี่ให้ดูอีกทีนะเบาะส้มเนี่ยเบาะส้มตัวนี้คนหาเยอะนี่ดูดิสภาพเบาะไม่ว่าจะเบาะคนขับเบาะคนนั่งหนังตึงเปรี้ยเลยนะสภาพมีริ้วรอยขอบๆบ้างแต่สมบูรณ์จริงนะอย่างนี้ต้องเรียกว่าสมบูรณ์มากแล้วนะครับขึ้นมานั่งเลยนะ เบาะไฟฟ้านะตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วด้วย minor change นี่ได้จอนี่ จอใหม่เลย เนี่ยจอ T Telematic นะตัวนี้มีระบบ T Telematic ให้เรียบร้อยเลยนะครับจออย่างสวยเลยนะ Navigator มีให้ออปชั่นเต็มอ่ะเอาเงี้ยคุณจะหาออปชั่นเต็มๆก็ต้องคันนี้แล้วล่ะนะแล้วนี่ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้ มีให้ตัวนี้ตัวบอกเลยนะรถขับเคลื่อน4ล้อจริงลุยออฟโรดนะเอาไปเรียกว่าออกทริป คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่าง ออกงานในเมือง ผมบอกก่อนเลยนะ อย่างหรูนะโอ้โหเป็นหน้าเป็นตาเลย FORTUNER ถึงเป็นรถที่คนใฝ่ฝันกันหมดนะคือออกงานได้ออกทริปได้ all in one ได้ทุกอย่างนะครับแล้วคันนี้นี่ตัวท็อปด้วยวิ่งอยู่120,000 3,000วิ่งน้อยไหมวิ่งน้อยมาก123,000เองนะรถประมาณ4ปีเศษ5ปีปีหนึ่งวิ่ง 20,000 กว่าโลเอาเงี้ยก็ถือว่าคุณลูกค้าเนี่ยคุ้ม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 เลยนะอันนี้สุดยอดรถสภาพสวยมือเดียวเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ให้ดูนี่สำเนาเลย รถมือเดียวจริงนะครับตัวนี้นี่เป็นรถของธนาคารทหารไทยธนชาตินะเช่าซื้อมาเรียบร้อยนะปี 2018 จด 2018 นะ เลขตัวรถนะเลขเครื่อง เลขถังอยู่ครบนะครับ มีตรงนะตัวนี้ตรงหมดนะครับแล้วก็อันนี้ นี่ต่อทะเบียนต่อภาษีมาครบทุกปีนะ แล้วก็นี่เจ้าของเดียวจริงนะ ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารที่มีคนเช่าซื้อไปเจ้าของเดียวจริงนะครับรถคันนี้เนี่ยผมบอกใครได้ไปโชคดีจริงนะครับเพราะราคาเนี่ย สุดยอดแห่งความคุ้มนี่ผมให้ดูก่อนเลยนะนี่ เมื่อกี้มีนี่ตัวนี้เรามีโชว์ให้หมดทุกคันนะครับ เพื่อความโปร่งใสของลูกค้า happy ด้วยกันนะราคาเนี่ยคุ้มมากเพราะออกห้าง1.67 ล้าน 1.67 ล้านนะคันนี้ วันนี้1,129,000ประหยัดไปแล้ว 550,000จ้ะ โคตรประหยัดเลยนะต้องบอกก่อนเลยคุ้มคุ้มแล้วก็คุ้มอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาสรุปด้านหน้ากัน วันนี้เราเห็นแล้วนะว่ารถคันนี้เนี่ยสวยขนาดไหนประวัติดีนะเจ้าของเดียวเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับ สภาพ เดินดูรอบคันเห็นอยู่แล้วว่ารถสวยกริบเลยวิ่งถ้าปีหรือ 20,000 ไม่เยอะแล้วรถใช้งานในเมืองจริงนะครับแล้วที่สำคัญนะ ตัวท็อปออปชั่นเต็มได้ minor change แล้วนะจอใหม่เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เต็มเอียด คุณจะเอาอะไรอีก แล้วคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าเอาไปเลยนะ ราคานี้ที่เมื่อกี้ผมเสนอ 1,129,000 ฟรีดาวน์ครับ ฟรีดาวน์แน่นอนเพราะจัดได้เต็มเต็มล้นๆเลยนะ คุณลูกค้าสบายใจได้ เอาไปใช้ช่วงสงกรานต์ขับไปเชิดหน้าชูตากับครอบครัวได้เลยนะคันนี้เนี่ยเรียกว่ารถหรูดูดีมีระดับ แล้วก็ไปออฟโรดได้ด้วยนะกับเพื่อนๆ ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ FORTUNER คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนตัวท็อปนี้นะครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนี่นะครับ เบอร์ติดต่อช่องทางฝ่ายขายพร้อม QR code นะครับ รถสวยๆ ยังมีเข้ามาให้เลือกเยอะที่ Exclusive Motor ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนะ เพื่อช่วยเตือนนะ มีคลิปใหม่ๆเข้ามา คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับกับรถสวยๆของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ